สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม Mango นะพูดในเกม Pet Simulator กันอีกแล้วนะครับ วันนี้คือเราจะมาไล่ซื้อตัว Exclusive ตัวเล็กนะครับย้ำว่าตัวเล็กนะเพราะว่า Exclusive เนี่ยมันมีทั้ง Huge ทั้ง Titanic ใช่ไหมเนี่ยมันคือระดับ Exclusive ทั้งหมดเลย ตัวเล็กก็มีระดับ Exclusive เหมือนกันนะครับเราก็จะมาไล่เก็บเจ้าตัว Exclusive ที่ผมไม่เคยมีนะนะเดี๋ยวลองพิมพ์ลงไปว่า Exclusive ได้ไหม Exclusive มันพิมพ์ไม่ได้อ่ะ มันพิมพ์ไม่ได้เหรอ Exclusive ระดับ Exclusive อย่างนั้นต้องไปหาทาง Index ตรงนี้Index ค่อยๆเลื่อน ค่อยเลื่อนครับ หาตัว Exclusive หาตัว Exclusive นี่ครับ เราก็จะตามไล่เก็บเจ้าตัวพวกนี้นะ ตัวที่ผมยังไม่เคยมีนะครับ Exclusive ซึ่งเยอะมากนะ <laughs> เยอะมากเลยนะ แต่ก็จะเก็บบางส่วนก่อนนะครับ แล้วก็มีเซอร์ไพรส์มาอีกแล้วครับทุกคน ก็จดหมายผมมี6อันนะสำหรับใครที่อยากส่งของมาก็สามารถส่งได้นะครับ mango9726 นะ ซึ่งมันก็จะมีคนส่งของมานะครับ คนหนึ่งนะ ที่แบบเป็นของชิ้นใหญ่มากนะครับ ก็คือเป็นเจ้าตัว Huge ตัวนี้ครับซิม X ซิมคุงนะครับพี่ X ซิมคุงนะพี่ซิมคุงในการเรียกง่ายดี พี่ซิมคุงครับส่งเป็น Huge Comet Cyclops ใช่ไหม Cyclops มานะครับโอ้โหบอกเลย Huge ตัวเนี้ยมีแค่ 5,800 ตัว Huge ปกติ Huge ปกติ เช่น พวกนี้ครับก็คือจะขึ้นแบบหลักหมื่นหมดเลยอะแต่ตัว Huge ตัวเนี้ยมีน้อยมากนะครับ มีน้อยมากแล้วราคาดูดิ 133B ถึง 163B คิดดูแพงมากเลยนะแพงมากนะครับ แล้วก็กดรับมาเลยนะ รับมาเลย แล้วก็พี่ LOL นะครับ ส่งเป็น Sombrero Corgi พร้อมกับ H10M มานะครับ โอเคก็ขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็พี่ทูทูไททูนะครับ ส่งเป็นพ็อกดากอนมานะ เฮ้ย ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะ น่าจะ <laughs> อันนี้ไม่แน่ใจว่าหายากหรือเปล่า อาจจะแบบหาไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันคือตัวอะไร เพราะผมไม่เคยเห็น แล้วก็พี่ WKC ธนานันใช่ไหมพี่ธนานันนะครับ พี่ธนานันส่งเป็นฮอท Dog มานะ hardcore ด้วย rainbow เฮ้ย ดีมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นเพชร 238M ด้วยก็ขอบคุณด้วยนะครับพี่มิกนะครับ ส่งเป็นเอโร cat มา แล้วก็เพชร1เพชร 1B เป็นพี่L5 นะครับ ส่งมานะ แล้วก็พิมพ์ว่า FC Mango ไปด้วยขอบคุณนะครับไปรับมาเลยละกัน มาแล้วครับ รับมาแล้วไหนดูฮิ้วหน่อยในนี่นะมานี่ดูโคตรเท่ครับฮิ้วตัวนี้ บอกเลยว่าเท่มาก นี่ดูดิดูบอกเลยเท่เกินปุยมุย ต่อไปนะครับ แล้วก็ได้เวลาเราไปที่ Trading Plaza กันเลย มาแล้วครับ มาตัวแรกที่เราจะมาซื้อในวันนี้ก็จะเป็นตัวขอดูก่อนว่ามีตัวอะไรน่าซื้อบ้างไหน โอเค เราจะเริ่มจากตัวด้านบนสุดก่อนละกันนะครับ ก็จะเป็น บนสุดหรือล่างสุดดี ล่างสุดก่อนดีกว่า ล่างสุดราคาถูกนะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก Knife Cat กันเลยนะ ตัวนี้ ผมเคยมีหรือยังอ่ะ ขอไปดูหน่อย Knife Cat Knife Cat Knife Cat Knife นี่ครับ ผมเคยมีแล้วนะ ทั้งฮิวทั้งเจ้าตัวตัวเล็กนะครับ ผมเคยมีแล้วอ่ะ อย่างนั้นตัวนี้ข้ามไปครับ อ่ะ คาปิบาร่าเราก็เคยมีแล้วครับ ต่อไปครับ Tiedye Cat ใช่ไหม ไทยอ่านถูกน่ะ Tiedye Cat นะครับ มาลองหาดูหน่อยตัวนี้ มีหรือเปล่า หาหน่อยราคา โอเค ไปดูกันเลยครับว่าตัวนี้มีไหม มาแล้วครับ มาแล้วดูราคาหน่อย ถ้ามันไม่แพงผมซื้อนะ นะครับ แต่ผมอาจจะซื้อได้ไม่กี่ตัวนะ เพราะว่าเพชรมันแบบ ผมอาจจะมีน้อยหน่อยนะ เพชรอาจจะมีน้อยนะครับ เดี๋ยวดูหน่อย ดูหน่อย นี่มาแล้ว 9B เลยเหรอ แพงเกิน ไม่เอา 9B เนี่ยดูดิ 9B ลองไปหาอันอื่น เผื่อมีอะไรน่าสนใจ นี่ นัททรู นัท นัทรู นัทรูดาก <laughs> โอ้ ชื่อ นี่ครับ ราคา 4B เฮ้ย มาเลย อันนี้มาเลย ไม่เคยมีซื้อมา 4B ครับ มาเลย ขอบคุณครับ มาใส่ก่อน มาใส่ ซื้อมาใส่ ตรงนี้ล็อกด้วย ล็อก มันอยู่ไหน เราซื้อมาตรงไหน เอ้า เฮ้ย มันอยู่ด้านล่างหรือเปล่า อ่ะ อยู่ด้านล่างนี่ครับ อ่ะ นี่เราได้ตัวระดับ Exclusive มา1ตัวแล้ว ตัวนี้มียังไม่ถึงแสนตัวนะครับ ก็เป็นตัวที่น่าจะหายากอยู่นะ นะ มา หาต่อครับ หาต่อ เจ้าตัวนี้ นี่ เลื่อนลงไป เลื่อนลงไป นี่ ตัวนี้ครับ Tiedye Cat Tiedye Cat <laughs> อ่านชื่อมันอ่านยากนะตัวนั้น ชื่ออ่านยากมากเลย อ่ะ ลองดูครับ มาแล้วไหนราคา 4.2B เลยเหรอ มันแพงอ่ะ มันนี่อะไรอ่ะ มีครบเลย ร้านนี้มีครบ <laughs> มีครบเลย ตัวที่ผมยังไม่เคยมี มีครบเลย เอา 4.2B เหรอ อันนี้เท่าไหร่ Tiedye Corgi Champion I Champion I เหมือนกัน โอเค เฮ้ย อ๋อ อันนี้มันมีแค่ 10,000 กว่าตัวเองครับ มันเลยแพงงั้น มาเลย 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 มาเลยครับ ทั้ง2ตัว อันนี้มาเลย มาให้หมด มาให้หมด มาเลยว่ามาให้หมดนี้ ซื้อ ซื้อ ซื้อสิพี่ ซื้อ มา เรียบร้อยนะครับ ต่อไป มาส อะไรเนี่ย โมเสก <laughs> โมเสกดวฟ โอ้โห ชื่อนี้มันอะไรนะครับเนี่ย 3B เหรอ 3B มา 3B มาเลยอันเนี้ย นี่ล็อกบอกเลยว่าเราจะล็อกไว้นะครับล็อกไว้ ล็อกไว้นี่ นี่แล้วก็นี่ใส่มาดูความสวยมันเป็นตัวที่เก่ามากเลยนะผมว่านะครับมันเป็นตัวเก่ามาก มาไปหาต่อครับไปหาต่อ ตรงนี้ มีอะไรอีก Tiedye Dragon เหรอมาไปหากันหน่อยว่ามีหรือไม่ ลองไปหาดู นี่ครับตัวนี้ อัลเทอร์เหรอผมยังไม่เคยมีนะตัวเนี้ย แต่ราคาแพงอะ <chuckles> ราคาแพงมาก ราคาเฮ้ยโดมินัสผมเคยมีแล้ว มีอะไรบ้างมา 4.5B เลยเหรอ 4.5B 4.5B มา 4.5B ครับ 4.5B อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ 4.5B มานี่เอาทำไมซื้อไม่ได้เอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้วครับมันเล่นผมอีกแล้วเอา ซื้อโอ้โหเขาเทรดอยู่อ่ะเทรดอยู่ เราเลยซื้อไม่ได้ไงเสียดายเลยอันนี้เสียดาย เราก็ต้องมาหากันต่อใช่ไหมTiedye Dragon มาหาต่อ มาแล้วเฮ้ยตัวนี้ 2.2B เอง 2.2B มาเลยอันเนี้ยตัวนี้ถูกมาก 2.2B จัดมาเลย อ่ะล็อกก่อนอันนี้ล็อกแล้วก็ เอามาใส่นี้รวมแก๊ง ต่อไปDragon เรามีแล้ว Corgi เรามีแล้วเฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้ Bear ครับ Bear เหล่า Bear ของเรา มาครับ มาแล้วโอ้โห แพง <chuckles> แพงมันแพงอีกแล้ว โอ้โหเดี๋ยวมันแพงอย่างนี้ราคา มันแพงเฮ้ยตรงนู้นอะไรอะ อะไรไม่เคยเห็นเลยตัวนี้มีไม่ถึงหมื่นตัวคือตัวอะไรนี่ ไม่เคยเห็น แล้วก็ตัวนี้อีกเฮ้ยมีแต่ตัวที่ไม่เคยเห็นเลย ตัวนี้เฮ้ยโอ้โห ตัวแต่ละตัวแพงมากแพงเกือบเท่าฮิว ตัวนี้อะไรเนี่ย น่าซื้อนะน่าซื้อนะน่าซื้อบอกเลยว่าน่าซื้อ มา งั้นก่อนขอจบคลิปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวเกิน มานี่ครับขอสักทีขอสักไข่ขอสักใบ มาครับขอสักใบครับขอเปิดอีกสักใบก่อนจบคลิปครับ มาครับ มาเปิดหน่อยขอคลิกอีกครับคลิกไป โอ้โห บอกเลยครับ เกลือล้วนๆ <laughs> โอ้ ได้ตัวที่มันแบบแย่สุดด้วย เอาเข้าไป <chuckles> เอาเข้าไป โอ้โห เอาเข้าไป ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะน่าเบื่อ เอาอันนี้ไปประมูลไป 1 gem อะ 1 gem ประมูลซะ ไป มาครับ มาดูกันนะครับว่าจะมีใครเอาไหม ตัว Nightmare Spirit ใช่ไหม Spirit โอเค มา ดูหน่อย เราจะมาประมูลกันนะครับ มาแล้ว 1 นะครับ 1 gem 1 gem ประมูลแค่ 1 gem เท่านั้นนะครับ จะมีคนมาแล้ว เฮ้ย มาแล้ว 100M ครับ 100M มาแล้ว ต่อพี่ต่อ ไม่งั้นมันเสียวต่อ อย่า <chuckles> ราคานี้มันต้องต่อ 200 มาแล้ว 200 ต่อครับ 697M มาแล้ว ต่อไปต้องมาครับ ต่อไป 1B เลยน่ะ ราคาปิด 1B เอาไหม เฮ้ย ทำไมมันเงียบจุง เอา สวยแล้ว เอา <chuckles> อย่างเงียบนะ อย่างเงียบ มา เฮ้ย ไปต่อสิ จะ750นะ 800 น่ะ อันนี้โอเค ใช้ได้แล้ว ราคานี้ นั่นแหละ นั่นแหละ 850 ต่อ มันต้องต่อ นั่นแหละ 890M เหมือนเขาจะสู้ครับ จะจบไหม โอ้โห จบเป็นราคาที่ต่ำมาก 890M จังตาต่อครับ 943M ครับ โคตรมามัน จังหวะนี้จะถึง 1B ไหม ถึง 1B ด้วย 1B มาแล้ว 1B โอ้โห บอกเลยว่าหวาดเสียวมากตอนเนี้ย หวาดเสียว เฮ้ย มาเลยครับ โอ้โห มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ย โอ้โห 1B เหรอ โอ้โห จบที่ 1B ครับทุกคนครับ 1B 1B เหรอ โอ้โห โอเค นะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกัน part หน้านะ บ๊ายบายนะ